สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ และประชาชนคนไทยที่เข้ามาดู เว็บไซต์หรือว่า YouTube ของผมนะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องที่มันจะมาคุยกัน อีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ วันนี้ผมตั้งหัวข้อไว้ว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยว ไม่รับผิดชอบนะ ไม่ขอรับผิดชอบ นะครับ อันนี้ก็เป็นวาทะนะเป็นวาทะของ ชาว Facebook แล้วก็ของผู้มีความรับผิดชอบที่ออกมาปฏิเสธกันพลวันนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับ โควิดนะครับ โควิด สิบเก้า สิบเก้า ที่ปล่อยให้ต่างประเทศ คือพวกอียิปต์หรือประเทศอื่นๆนะครับ เข้ามาเมืองไทย ทั้งที่มาแล้วก็ลักลอบเข้ามานะครับ ที่ลักลอบเข้ามานี่เยอะแยะเลยนะครับ ลักลักลอบเข้ามานี่ก็ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อย นะครับ งั้นก็ อันนี้ก็ ก็ต้องว่ากันไปนะครับ นะครับ ไอ้พวกที่ลักลอบเข้ามานี่ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ คือ พอละพอลักลอบเข้ามาแล้วนะบ้านเราเขาก็ผู้นำ คนที่เป็นผู้นำก็บอกว่า ไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยว นะครับ ไม่เกี่ยว นะ นี่คือการบริหารประเทศไทยนะครับ ทำให้บ้านเมืองชิบหายล่มจมกันไปใหญ่แล้วตอนนี้นะครับ คนไทยทุกคนน่ะเขาอุตส่าห์อยู่บ้านนะครับ สามสี่ เดือนนี้เพื่อที่จะป้องกันให้เกิดโรคโควิดระบาด แล้วก็รัฐบาลก็โดยเฉพาะสบอบอกว่ากาดจะตก นะครับ กาดจะตกนะครับ นะ เพราะเพราะว่ากาดจะตกทุกคนเขาก็พร้อมใจกันนะครับ ช่วยกัน นะครับ ช่วยกัน พอช่วยกันแล้วเป็นไงล่ะ นะรัฐบาลทำเสียเองนะครับ ฝ่ายรัฐบาลทำเสียเอง นะ ทำเสียเองนี่ทำความล่มจมให้กับประเทศไทยเลยนะครับ เพราะว่า เราต้องเข้าใจนะครับว่าคนไทยที่เขาอยู่บ้านเนี่ย เขาไม่ต้องการให้ประเทศไทยมีปัญหากับเรื่องโควิดกับโรคระบาดซึ่งมันระบาดทั่วโลกตอนนี้ มันไม่ได้มีอยู่เฉพาะในประเทศไทยประเทศเดียว มันมีทั้งโลกเลยนะครับและบางประเทศมีเป็นโอ้โหเป็นแสนเป็นล้านคนนะ ถึงขั้นที่ว่าประเทศ พังได้เลยนะครับ และโดยเฉพาะประเทศอเมริกาเนี่ยเห็นไหมครับ ประชาชนก็สองสามร้อยล้านนะเขาเป็นแค่ล้านกว่าๆนี่ก็ถือว่า โอ้โหมันเยอะมากนะครับเยอะมาก เป็นล้านล้านของเขานะ และถ้าเกิดโรคนี้มันรักษาไม่หายก็สามารถฆ่าชีวิตมนุษย์ได้ทั้งประเทศเลยนะครับ ทั้งโลกเลยนะ เหมือนกับโรคระบาดสมัยโบราณโบราณโบราณนะที่พ่อบอกโรคหาโรคอะไรสมัยก่อนของประเทศไทยเราเห็นไหม สมัยนั้นน่ะ สมัยเมื่อย้อนหลังไปตั้งแต่สมัย รัชกาลที่หนึ่งสองสามสี่ห้าแถวนู้นโอ้โหเกิดโรคหาโรคอะไรพวกนี้เยอะมากนะครับ เยอะเยอะ นะแล้วก็ตายกันเป็นเบือเลยนะครับ และยิ่งสมัยก่อนไม่มียารักษาโรคด้วย นะครับ พอมาปัจจุบันปัจจุบันนี้นะปีพศสองพันห้าร้อยสามนะถึงแม้วิทยาการจะก้าวหน้าแค่ไหนก็แล้วแต่โรคระบาดก็ยังเหมือนเดิมนะ แล้วก็ไม่สามารถรักษาหายได้อีกเช่นเดิมนะครับ ก็แสดงว่าการวิทยาการถึงทันสมัยแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ นะครับ ไม่มีประโยชน์ งั้นเราจะ ดูข่าวดูอะไรทุกวันนี้เราจะฮือฮากันมากนะครับ ในเรื่องที่ว่าประเทศไทยนี่ ป้องกันโรคโควิดได้อย่างดีเลย แล้วก็โรคโรคโรคโควิดนี่ก็ไม่ระบาดมาหลาย เป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วนะ เราสามารถ ป้องกันไม่ได้ และในที่สุดก็มาพังทลายกับ พวกผู้มี อภิสิทธิชน นะ ไปให้โอกาสไปให้จังหวะไปให้เขา นะครับ แต่เวลากับคนไทยด้วยกันนี่ทำร้าย จะเอาเป็นเอาตายให้ได้ นะ ทำร้ายคนไทยด้วยกันเอง ทำความชิบหายให้กับคนไทยด้วยกันเอง กดขี่ข่มเหงคนไทยด้วยกันเอง นะ โดยเฉพาะเรื่องการทำมาค้าขายนี่ไม่ให้ค้าไม่ให้ขาย ให้อยู่แต่ในบ้าน แล้วก็แล้วก็ปล่อยเศษเงินให้คนละห้าพันห้าพันห้าพัน พอเงินห้าพันห้าพันหมด ประชาชนก็ตายอย่างเขียด ทำอะไรไม่ได้เลยนะ นะครับ ตอนนี้ ก็มีการไล่บี้จะเรียกเงินคืนกัน นะกระทรวงคลังก็เริ่มเริ่มไล่บี้นะ ตอนนี้ มีมาหลายรายแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆบี้ไปทีละรายสองราย ไอ้นั้นมันไม่หนักไอ้เรื่องบี้นี่เราพอไปแก้ต่างกันได้แต่ยังไม่หนักเท่าว่านำโรค ระบาดชนิดร้ายแรงเข้ามาในประเทศไทยโดยชาวต่างชาตินะครับ ชาวต่างชาติซึ่งถืออภิสิทธิ์ นะ รัฐบาลนี้ให้อภิสิทธิ์โดยเฉพาะ นะครับ แล้วก็มาช่วงนี้ด้วย ช่วงที่ประเทศชาติกำลัง รณรงค์และป้องกันกันอย่างเต็มที่ไม่อยากให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านเรา ทุกคนจะได้ทำมาหากิน ประกอบเลี้ยงสัมมาอาชีพนะ อย่างเช่นจังหวัดระยองที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนี้เนี่ยอยู่ๆก็พังพังทลายลงโดย โดยนึกไม่ไม่นึกไม่ฝันนะครับ ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาได้ นักเรียนเนี่ยอุตส่าห์รอเวลาที่จะไปเรียนหนังสือกันมาเกือบตายเพราะวันที่หนึ่งกรกฎาคมเปิดโรงเรียนยังไม่ถึง สิบสี่วันสิบห้าวันเลยก็ต้องมาปิดยาวอีกแล้วนะครับ เนี่ยเพราะอะไรอ่ะเนี่ยเพราะผู้บริหารบ้านเมืองเราไม่รับผิดชอบเนี่ย นะเวลาพูดนะพูดได้พูดดีดีไปหมดนะครับ ดีทุกอย่างนะนู่นดีนี่ดีไอ้นั่นดีเศรษฐกิจดีดีแม่งดีไปหมด นะพอถึงเวลานะก็ชิบหายกระทันหันเลยเนี่ยเห็นไหม ไอ้นี่มันเกิดเกิดจากกฎแห่งกรรมเหมือนกันนะ มึงเคยไล่เขา เคย รวมตัวไล่เขาเพื่ออยากจะมีอำนาจผลสุดท้ายอำนาจนั้นก็รักษาได้ไม่ยั่งยืน ในที่สุด นะมันก็ก่อกินเนื้อในของตัวเองเข้ามาทุกวันทุกวันทุกวัน นะที่เขาแช่งให้มึงอยู่เป็นสิบปียี่สิบปีเนี่ยก็ดีแล้ว ต้องอยู่ไปความชิบหายจะได้บังเกิดกับตัวเองแล้วก็ตั้งตระกูลด้วย ชิบหายทั้งตระกูลด้วยนะไอ้คนพวกนี้ ไม่เหลือหรอกครับ นะ แล้วยังจะทำอวดดีอวดเก่ง เวลาประชุมสภาประชุมสสก็ไปชี้หน้าผู้แทนของประชาชน นะ ถ้าเป็นประเทศอื่นเหรอถ้าทำแบบนี้เขาลาออกไปทั้ง คณะแล้วรัฐบาลเขาไม่มาหน้าด้านอยู่หรอกนะครับเขาไม่มาหน้าด้านอยู่หรอก บ้านเรานี่โอ้โห อยู่โคตรโคตรฮาเลยนะ นะ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเอเอผอศูนย์สบอไม่ว่าจะเป็น นายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นผบทบ ไม่ว่าจะเป็นไอไอ รมวกระทรวงการต่างประเทศสามสี่ตัวนี้แม่ง จริงๆมันต้องลาออกไปแล้ว ต้องลาออกไปได้แล้วไม่ใช่มานั่งบ้าอำนาจอยู่ บ้าจนไม่รู้จะบ้ายังไงแล้วเนี่ยอยากจะมีอำนาจ ชอบจังเลยชอบทำลายประเทศไทยให้ชิบหายไวป่วง คนประเภทนี้ไม่รู้มันมาเป็นได้ยังไงนะ ที่เขาบอกแล้วว่าหมากับหมามันก็อยู่ด้วยกันได้เหี้ยกับเหี้ยก็อยู่ด้วยกันนะเขาบอกแล้ว นะ เหี้ยตัวหนึ่งตายเหี้ยหนึ่งอยู่คู่ฟ้าดินเนี่ยที่เขาว่ากันน่ะนะ ในวงเล่าเขาคุยกันเนี่ยนะอย่างนี้มันไม่ถูกนะ แล้วก็ดื้อด้านนะ ไม่ยอมลงจาก อำนาจนะ เที่ยวบ้าอำนาจกันไม่หยุดไม่หย่อน นะนี่คือชีวิต ของคนไทยที่มาเจอรัฐบาลเฮงซวยเข้ามาเจอผู้บริหารประเทศแบบ ไม่มีความรู้ความสามารถจริงๆนะ แล้วก็เนี่ยดูดิ ไอ้เรื่องเกี่ยวกับ โควิดสิบเก้าหรือโควิด สิบเก้า เนี่ยดูสิครับ นะ ตายเลยอย่างนี้ประเทศไทยนี่กำลังจะไปด้วยสวยกำลังจะไม่ได้ดีนะครับ หาความรับผิดชอบไม่ได้ หาความรับผิดชอบไม่ได้นะ จนกระทั่ง สมเด็จพระพี่นางเธอเห็นไหม ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรานี่ต้องมา ต้องมาท้วงติงอ่ะคิดดูดิ นะท้วงติง และพระองค์ท่านก็ถามเลยว่าใครจะรับผิดชอบนะ เรื่องปมฐานของอียิปต์เนี่ย นะ ไม่ว่าจะเป็นประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นในอภิรักษ์อภิรักษ์ไม่ว่าจะเป็นใน ไอ้ดอน ไอ้ดอนอ่ะเนี่ยนะ สามคนเนี่ย รับผิดชอบไหมลาออกกระทันหันเลยได้ไหม ลาออกไปเลย ระดับขนาดระดับพระพี่นางอ่ะ ลงมาแล้ว ตำหนิแล้วนะ ยังจะหน้าด้านอยู่กันอีก ผมว่าไม่ถูกนะเอาคนที่ดีคนที่บริหารประเทศเก่งๆนะก็มาบริหารประเทศดีกว่า นะเอาคนที่สามารถรวมชาติรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งเดียวได้เหมือนสมัยสมัยเดิมๆได้เนี่ยจะดีมาก นะ ไม่ใช่อยู่ๆแล้วก็มา หน้าด้านอยู่กันอยู่ได้นะ อยู่ทำ เมื่อรู้ว่าอยู่บริหารไม่ได้ก็ไปซะอย่าอยู่อยู่ทำไม อยู่ก็เบื่ออยู่ก็เปลืองข้าวสุกข้าวสารนะ อยู่มาเพื่อทำลายประเทศชาติเนี่ยอย่าอยู่ดีกว่านะเชื่อผมเหอะ ระวังนะครับจะไม่มีแผ่นดินที่จะอยู่เหมือนที่พวกท่านเคยว่าเขาไป นะ ที่เคยว่าเขาไว้ แล้วก็ตอนนี้เวรกรรมมันก็มาตกถึง แต่เชื่อเวรกรรมหรือไม่เรื่องของท่านนะแต่ที่แน่ๆเนี่ย คนท่านนับถือศาสนาพุทธ เนี่ยเขาเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมนะกฎแห่งกรรม ตอนนี้กรรมมันกำลังจะตามมาแล้ว ตามมาแล้ว นะ คนเราไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยแล้วมาเป็นได้ยังไงวะ แล้วมันชั่วตั้งแต่ระดับล่างยันนู่นเลยยันรัฐบาลเลยนะ และทุจริตกันเป็นแถว ค้ายาเสพติดก็เป็นแถว เอาคนประเทศมาบริหารท้องถิ่นมาบริหาร ระดับ ส่วนราชการนะยิ่งแล้วนะ แต่ละวันแต่ละนี่แต่ละวันเนี่ยของข้าราชการนี่แต่ละวันนี่ไม่ต้องคิดอะไรมากคิดเรื่องโครงการขึ้นมาเพื่อทุจริตอย่างเดียวเลย วันๆไม่ต้องทำอะไร หนึ่งโครงการตัวเองได้กี่ร้อยกี่บาทกี่พัน นะเอาแม่งทุกอย่าง แต่ความชิบหายของประเทศไม่คิด แปลกมากเลยนะครับ อย่างนี้ประเทศชาติมันจะเจริญตรงไปได้ยังไง นะ เรื่องโควิด สิบเก้า นะที่ฐานอียิปต์เข้ามาเผยแพร่แล้วก็ลูกของทูต ที่อายุเก้าขวบหรือเท่าไหร่นี่นะเป็นเป็นเด็กสาวนี่ ตอนนี้ก็ ปัญหาก็เกิดจากอย่างนี้เลยครับเกิดจากที่ว่า สองสาม ทหารอียิปต์แล้วก็ ลูกทูตไปเที่ยว ไปเที่ยวนี่คือหนีออกไปเที่ยวนะครับไม่ใช่อยู่ๆไปออกเป็นทรงเดชถ้าอนุญาตคนที่อนุญาตต้องรับผิดชอบ ด้วยนะครับต้องรับผิดชอบด้วย เพราะเขาให้กักตัวแล้วไม่กักนะและถือ อภิสิทธิชน นะแล้วไปเที่ยวนี่เถ้ามึงออกไปแล้วมึงไปเที่ยวอยู่ใต้ต้นไม้ในป่าในสวนยางไม่มีใครว่าหรอกครับนี่ดันไปเที่ยวใน สถานที่ที่ มีคนพลุกพล่าน คนเยอะ คนเป็นโรคโควิดถ้าเขาติดโควิดแล้วนะครับต่อให้คุณปิดจมูกปิดหน้าปิดตา ยังไงมันก็ติดนะครับ ยังไงมันก็ติด เพราะว่าการหายใจของมนุษย์นี่ มันก็ต้องสูดอากาศดีอากาศเสียเข้าไปในในภายในร่างกายอยู่แล้วเวลาคุณหายใจเข้า คุณก็ต้องสูดอากาศเข้ามาคุณหายใจออกก็ต้องสูดอากาศออก เพราะว่าต่อให้คุณเอาอะไรมาปิดหน้าปิดตาปิดจมูกยังไงมันก็เป็นนะครับยังไงมันก็เป็น นะครับไอ้คำว่าไม่เป็นไม่มีหรอกแล้วเวลาตรวจโรคเนี่ยอย่ามาบอกนะครับว่าเขาปลอดเชื้อปลอดเชื้อนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ มันไม่ปลอดหรอก นะเพราะเพราะเขาบอกแล้วโรคโควิดนี่ถ้าติดแล้วนี่ติดมาหลายวันด้วยเนี่ย โอกาสตายสูง โอกาสรอดยาก ถ้ารอดก็คือคนพิการไปเลยนะครับ โรคเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เล่นๆนะครับ นะ โรคโควิดเขาบอกไว้แล้วนะ เขาก็บอกไว้แล้วว่ามันหายมันอยู่ในอากาศได้ถึงเจ็ดวันแปดวันโดยที่มันไม่ตายนะครับ นะพอเราอยู่บ้านอยู่ช่องอ่ะอยู่ติดใกล้คนติดโควิดพอเราอยู่บ้านเราเปิดหน้าโกงหน้ากากซึ่ง ออกมานี่มันโอกาสที่เราจะสูด สูดโรคโควิดซึ่งล่องลอยในอากาศเข้ามาในจมูกเราแล้วเราสามารถเป็นได้นะครับเป็นได้ท่านอย่าไปประมาทนะครับเรื่องพวกนี้นะครับ อย่าประมาท แต่ที่แน่ๆเนี่ยรัฐบาลเราเนี่ยประมาท ประมาทคนต่างชาติเอาใจคนต่างชาติจนเลอะเทอะ เห็นใจเขามากเกินไปจนประเทศไทยเราล่ม ล่มจมเลย ชิบหายในพริบตา นะคนทำมาค้าขายเนี่ยพอเขาเริ่ม พอรัฐบาลเริ่มปล่อยเริ่มปล่อยมาทีละนิดทีนิด อ่าคนไทยก็เริ่มหายใจ พอพอคล่องหน่อยนึงแต่พอผลสุดท้ายก็กลายเป็นว่า กลับมาเอาใจคนต่างชาติจน จนติดโควิดกันไปแล้วนะครับตอนนี้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าติดไปกี่คนด้วยนะครับไอ้ที่ตามเช็คตามเช็คกล้องวงจรปิดว่าคนนั้นคนนี้เดินผ่านคนนี้ ไอ้นั่นมันก็ มันก็ว่ากันไปเรื่อยแหละครับ นะ แล้วสถานที่สถานที่ที่พวกนี้เข้าไปเนี่ยคิดดูเขากำลังเปิดกิจการไปได้สวยผลสุดท้ายเขาก็มาล่มลง ล้มลงทันทีทันใดแล้วถามว่ารัฐบาลรับผิดชอบจ่ายเขาให้ให้เงินให้เขาไหมล่ะจ่ายค่าเสียหายเขาให้เขาไหมล่ะก็ไม่จ่าย ไม่สั่งปิดอ่ะใช่ไหม เจ้าของเขาไม่ได้ปิดเองคุณไปสั่งปิดเขาและเจ้าของเขาไม่รู้หรอกใครเป็นโควิดไม่โควิด ถูกไหมล่ะ ไปสั่งปิดเขาอ่ะ สั่งปิดโรงแรมสั่งปิดคอนโดเขาเนี่ยคุณเสียค่าใช้จ่ายให้เขาไหมล่ะ ก็ไม่อีก นี่ความรับผิดชอบมีไหมไม่มี จะมาอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวไม่ได้ ไม่รู้ นะ ยิ่งไอ้รัฐบาลเราอะไรเห็นไหมประวิตร บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ทหารเข้ามาได้ยังไงมึงไม่รู้ได้ไงอ่ะมึงต้องรู้ดิ เออ อย่าอย่าตอบแบบนาฬิกาเพื่อนดิเว้ยเฮ้ย รักษาความมั่นคงอ่ะมึงต้องรู้ตามชายแดนนะไอ้พวกโควิดแต่มันหนีเข้าชายแดนมันตั้งเยอะตั้งแยะ ผมทันยาวเป็นพันพันกิโลเป็นหมื่นกิโลเนี่ย ไอ้ข้าราชการตำรวจทหารหน้าไหน ที่จะไปนั่งอยู่ตามชายแดน แล้วก็ เขาเข้ามาดูเขาเข้ามาตามตาม ทางธรรมชาติเนี่ยมึงไม่รู้เหรอ ฐานบ้านเรามันมีเหรอริมชายแดน มีด้วยเหรอ ผมเห็นมีอยู่แต่ในเมืองทั้งนั้นเลย ฐานบ้านเรานี่ อยู่ตามในตลาดอยู่ตามทำเนียบ อยู่ตามไอ้ เฝ้าไปเฝ้าบ้านพวกนักการเมืองพวกไอ้ที่ ฝ่ายตรงข้ามที่ไม่เห็นกับตัวเอง ก็ไม่เห็นมีทหารตำรวจอยู่ตามแนวชายแดนเลย นะ ตำรวจก็นู่นเลยอยู่ตามป้อมตำรวจอยู่ตามไอ้ถนน ตั้งด่านตั้งอะไรนู่น อย่างเงี้ยคนที่มันลอบลักลอบเข้าเมืองบ้านเราเนี่ยมันเยอะนะครับปีนึงเป็นล้านคนนะครับไม่ใช่ปีละร้อยคน อย่ามาอ้างว่าเป็นรัฐบาลแล้วไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรไม่ได้นะครับ แล้วจะบอกไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็นอย่างนี้มันก็ปัดความรับผิดชอบดิ นะปัดความรับผิดชอบ สมเด็จพระพี่นางเธอถึงได้ด่าเอาไปถึงได้ตำหนิเอาไหมไม่ใช่ด่านะขอโทษครับตำหนินะครับถึงได้ตำหนิเอาเลยไง ตำหนิใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวด้วย เห็นไหม ตำหนิเอาเลย แล้วแต่นุ้ย รัฐบาลก็ยัง นั่งปัดปฏิเสธความรับผิดความรับผิดชอบอยู่ดีบอกไม่รู้ไม่เห็นไม่ชี้อยู่อีกไหนไม่รู้ไม่เกี่ยวอีก แทนที่ว่า พอสมเด็จพระพี่นางเธอตำหนิปุ๊บเนี่ยพอเช้าทุกครั้งทั้งคณะนะมันต้องลาออกเลยนะครับ ต้องประกาศลาออกจากความเป็นรัฐบาลเลย แล้วก็หาผู้รับผิดชอบขึ้นมาใหม่จะเลือกตั้งยังไงก็ว่ากันไป จะเลือกตั้ง วันไหนวันไหนจะให้เร็วให้ช้าก็จัดการกันเลยแต่ไม่ใช่ว่า ยังมานั่งเถียงกัน จนเละเทะไปหมดเลอะผมดูแล้วมันเลอะ นะ ทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ประเทศชาติชิบหายล่มจมไปหน้านะ แล้วคิดเลยว่าจะอยู่ต่ออีกห้าปีสิบปีร้อยปีแม่แค่วันนี้วันเดียวอ่ะแค่โควิดเข้ามาในประเทศไทยวันเดียวนี่ มันก็หมดความน่าเชื่อถือหมดความรับผิดชอบไปแล้วจะมาอ้างว่าไม่รับผิดชอบอ้างไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่ไม่เห็นไม่ได้ ไอ้นี่คน คนช่วยคนช่วยช่วยเท่านั้นแหละที่ปฏิเสธเรื่องพวกนี้ คนดีเขาไม่ปฏิเสธหรอกเขาจะยอมยอมรับโดยดุษฎีนะตามโซเชียลนี่เห็นมาลงวันนี้เห็นลงลงไปว่านายกรัฐมนตรีมาออกมา ขอโทษประชาชน ก็ไม่รู้จริงจริงหรือไม่จริงนะเพราะผมก็ไม่ได้ดูโทรทัศน์พัดลมสเตอริโอโมโตเพกอะไรนี่ผมไม่สนใจอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าไม่อยากจะดูข่าวดูอะไรเพราะมันดูข่าวมันยิ่งดูยิ่งไม่ได้เรื่องยิ่งดูยิ่งเละเทะเลอะเทอะบ้านเราเนี่ยเพราะนักข่าวบ้านเรานี่ ไม่ว่าจะเป็นสื่อทั้งหลายทั้งมวลนี่มัน มันไม่กล้าออกข่าวกันมันกลัวว่าไม่มีมันจะไม่มีการทำงาน รายได้ไม่มีการทำมาหากิน มันก็เลยไม่กล้าไปด่ารัฐบาล ไม่กล้าไปว่าไม่กล้าไปให้เวลาที่รัฐบาลเออก่อนก่อนนู่นรัฐบาลก่อนก็ผมจะบอกให้ก็คือรัฐบาลตั้งแต่สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ อภิสิทธิ์ รัฐบาลสมชายรัฐบาลชวลิตรัฐบาล ยิ่งลักษณ์ทักษิณไง โอ้ยพวกสื่อนี่โอ้ยออกมาด่าชิบหายเลยหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ แต่พอรัฐบาลนี้ตั้งแต่เป็นมานี่ ไอ้สื่อไม่กล้าด่านะแม่หดหัวอยู่ในกระดอง เป็นเต่าอยู่ในกระดองเลยไม่กล้าเลย ผลสุดท้ายรัฐบาลนี้ถูกที่เขาด่าคือโซเชียลเขาด่านะครับโซเชียลเนี่ยมันไม่ใช่เป็นนักข่าว โซเชียลคือคนทั่วไปที่เขาแสดงความคิดเห็น เขาต้องการด่ารัฐบาลเขาต้องการตำหนิรัฐบาลเขาต้องการให้รัฐบาลเนี่ย ทำงาน ทำด้วยความถูกต้องชอบธรรมเป็นธรรม นะใช้หลักนิติธรรมนิ นะใช้หลักธรรมาภิบาล แต่ไม่ใช่หลักของกูเอาเรื่องของกู ใครจะด่ายังไงไม่เกี่ยวมันเรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึงอย่างนี้ไม่ได้ นี่มันประเทศชาติประเทศชาติไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาเป็นเอามาเป็น อของเล่นนะครับไม่ใช่ของเล่น เวลาทำอะไรก็ต้องคิดแล้วคิดอีกขณะนี้เรื่องโควิดนี่นะเป็นเรื่องที่ ประเทศไทยเนี่ยจะโดน ป้องกันการ ติดเชื้อโควิดนี่ไปอีกยาวเลยนะครับผมดูแล้วนะ ดูดูแล้วนั้นจะยาวนะยาวพอยาวตอนนี้แหละครับทำให้ประชาชนอดอยากยากแค้นแสนเข็ญ แล้วก็เข้าทางมันเลยนะ มันใช้ทั้งพรบฉุกเฉินมันใช้ทั้งเคอร์ฟิวแม่มันใช้ไปหมดแหละ ทั้งทั้งที่ประชาชนเขาไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยนะไม่ได้ทำความผิดแล้วมันเสือกมาใช้พรบเฮงซวยพวกนี้ด้วย นะ ความผิดกันมันอยู่รัฐบาลเต็มๆรัฐบาลต้องลาออกครับต้องลาออก ยิ่งรัฐมนตรีต่างประเทศดอนไอ้ดอนปรมัตถ์อะไรนี่ไอ้เนี่ยมันต้องลาออกก่อนเพื่อนเลย เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแม่งไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรก็มันได้เหรอมันไม่ไม่ได้ มึงจะมาบอกกูไม่รู้กูไม่เห็นกูไม่ชี้มันไม่ได้มันต้องรับผิดชอบลาออก นะ ถ้ามึงดีจริงอะมึงไม่ต้องลาออกแต่มึงมันแต่มันไม่ใช่แล้วไงมันไม่ใช่ทำประเทศชาติล่มจมแล้วมึงยังมาบอกดีดีดีผมว่าไม่ใช่แล้วไง คนทั้งประเทศเขารู้หมดแล้วว่านี่มันไม่ใช่ แต่ยังจะดันมาหน้าด้านอยู่กันอีกโอ้โห มันไม่ใช่แล้วไง ยิ่งประยุทธ์นายกรัฐมนตรีนี่ต้องลาออกตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วลาออกไปเลยอย่ามาประกาศว่า ผมท้อแท้ผมจะลาออกยังไม่ต้องพูดอย่างนี้คำนี้เขาไม่พูดกันถ้าคนที่มีความรับผิดชอบลาออกไปเลยดูแบบสิงคโปร์อย่างนี้เห็นไหม สิงคโปร์และอีกอีกหลายๆประเทศพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เขาลาออกเขาเลือกตั้งใหม่เลยเขาเลือกตั้งใหม่ไม่มีใครไปด่าหรอกถ้ารับถ้าเขาเลือกเข้ามาอีกเขาก็ไม่ว่าแล้ว แต่นี่มันไม่ใช่แล้วไง หน้าด้านอยู่มาหกปีแล้วนะหกปีที่ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยมีแต่นี่นี่แล้วก็นี่ นะ อาชีพของคนไทยไม่มีไม่มีแล้วก็ไม่มี เห็นไหม ถ้าเกิดคนไทยมันบ้าขึ้นมา หยุดจ่ายภาษีอากรทั้งประเทศ สักเดือนหนึ่งจะตายเอาเลยนะจะบอกให้ประเทศไทยนี้ เขาเรียกตาต่อตาฟันต่อฟันไง นะ แต่นี่เขายังเห็นใจรัฐบาลว่าบริหารประเทศไปก็พยายามหน่อยพยายามหน่อยคนไทยก็ลุ้นว่ามึงพยายามทำให้ดีหน่อยทำดีหน่อยทำอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์กับประเทศไทยอ่ะทำหน่อยทำหน่อยนี่มันไม่มีเลยไง มันไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์เลยไง ออกกฎหมายมาแต่ละตัวก็พวกพ้องกันเองทั้งนั้น นี่มาเรื่อง ตะไคร้ไงตะไคร้นี่ตะไคร้นี่คนไทยเขาใช้กันทำประกอบอาหารมาตั้งแต่โบราณโบราณเนี่ยเห็นว่าจะจดลิขสิทธิ์ อ่าเป็นยาอะไรอันตรายก็ไม่รู้อีกแหละวัตถุอันตรายบ้าบออะไรก็ไม่รู้คนเขาทำคนคนไทยนะเขาบริโภคของพวกนี้มาเป็นร้อย ตั้งแต่เริ่มมีประเทศไทยก่อนจะมีประเทศไทยตั้งแต่ก่อนกรุงสุโขทัยมาอีกแล้วมึงจะมาจดลิขสิทธิ์ทะเบียนการค้าบ้าบออะไรแถวนี้มันไม่ใช่แล้ว นี่มันเครื่องมือประกอบอาหารของคนไทยนะมันไม่ใช่เครื่องมือประกอบอาหารของคนจีน ของคนที่อื่น เราต้องรู้ด้วยไม่เชื่อคนต่างชาติมากไปก็ไม่ดีนะครับ แย่นะประเทศไทยเราอ่ะ คนไทยไม่ใช่ไม่ใช่มีอยู่ห้าหมื่นคนแสนคนเมื่อไหร่คนไทยมีตั้งหกเจ็ดสิบล้านนะ เกือบจะครบร้อยล้านแล้วเหมือนกันนะประเทศไทยเราเนี่ย ถือว่าเป็นหนึ่งในสิบหกของโลกแล้วนะประชากรเยอะเนี่ย จากสองสามร้อยประเทศนะประเทศไทยมันไม่น้อยนะไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ แล้วยิ่งมาติดโควิดกันเนี่ยโอ้โหแย่เลยนะครับประเทศไทยนี่ เพราะอะไรเพราะผู้นำไง ผู้นำไม่ได้เรื่องไง ผู้นำไม่ได้เรื่องผบทบไม่รู้เรื่องไม่ได้เรื่อง อ่า ไอ้รองนายกที่คุมควบคุมความมั่นคงก็ไม่ได้เรื่องรัฐมนตรีต่างประเทศก็ไม่ได้เรื่อง เนี่ย ตายเลยครับอย่างนี้ ตอนนี้แถวระยองเนี่ยเขาจะติดป้ายกันไปทั่วแล้วนะ ระยองเนี่ยมันจะติดป้ายไปทั่วเลยไม่ว่าจะเป็นตามแถวสะพานตามอาคาร บ้านเรือนตามอะไรก็แล้วแต่นะ มันจะเขียนว่าอะไรนะระยองซวยนะเขาบอกแล้วเนี่ย เนี่ยระยองซวย แล้วก็เพราะคนหัวแล้วก็จุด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  นะบริหารประเทศมันว่าอย่างนี้เลยนะคนแถวระยองตอนนี้ โชว์ช่องโซเชียลลงเต็มไปหมดนะครับไม่เชื่อท่านไปดูได้เลยนะครับเรื่องจริงทั้งนั้นเลยครับนะนั้นเรื่องโควิด สิบเก้า เที่ยวนี้นะครับ ประเทศไทยต้องจัดการให้เรียบร้อยนะครับไม่งั้นเลย ทำลายถือว่าท่านนะทำลายประเทศไทยทำลายคนไทยด้วยกันเองนะทำลายให้ประเทศเวลาคนต่างชาตินะท่านเคารพนับถือยังกับ แหมเป็นยังกับกราบกรานนะเฮียเวลาคนไทยเนี่ยมึงบังคับชิบหายเลยอย่างนี้มันไม่ได้นะจะบอกให้ จะบอกให้แล้วนี่เห็นได้ข่าวว่ารายการเรา อะไรนะ ไปเที่ยวอะไรเนี่ย ให้ออกให้คนไทยที่สมัครออก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าจ่ายค่าอาหารวันละหกร้อยเลย คือตอนนี้รัฐบาลนะมีทางเดียวนะครับก็ใช้เงินประมาณห้าล้านห้าหกหมื่นล้านมีทางเดียวนะครับที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้สักชั่วระยะประเดี๋ยวประดาวก็คือมอบของขวัญให้กับคนไทยเนี่ยไปเที่ยวฟรีนะครับพักโรงแรมไหนก็ได้ฟรีโรงแรมไหนไม่เปิดต้อนรับก็จัดการเลย นะ รีสอร์ทไหนไม่ต้อนรับก็จัดการเลยฟรี โดยที่รัฐบาลเป็นเป็นผู้จ่ายให้กับผู้ประกอบการทั้งหมด บังคับเลยว่าเที่ยวคนไม่เกิน ที่พักก็ไม่เกินห้าวันพอแล้วนะตามนโยบายไปเลย คนไหนก็จะได้ไปเที่ยวไปมีความสุขออกไปเที่ยวหาความสุขใส่ตัวเพราะเขาอยู่บ้านมานาน อยู่บ้านจนเบื่อแล้วอยู่บ้านจนไม่รู้จะทำแล้วระหว่างที่เขาออกไปข้างนอกเขาอาจจะมีโอกาสที่จะได้ปรึกษาหารือกันในเรื่องการประกอบอาชีพหลังจากโควิดหายไป ว่าจะทำอะไรบางทีเขาผู้ประกอบการเขาจะไปติดต่อมาพูดคุยกัน นะ เนี่ยแต่ว่าการที่พักออกไปเที่ยวไปอะไรนี่ให้ฟรีไปให้หมดไม่ต้องมาเที่ยว ไม่ต้องมาเที่ยวอะไรนะมาเที่ยวเอ่อลงทะบงทะเบียนให้มันยุ่งยาก นะใครอยากไปเที่ยวโรงแรมไหนก็ไปแจ้งโรงแรมไว้ รัฐบาลกับโรงแรมกับรีสอร์ทนี่กับร้านอาหารก็โคกันไว้เลย นะสมมติว่าเอาสมมติว่าเราไปเข้าไปพักโรงแรมกออย่างเงี้ย อ่าสักห้าคืนโรงแรมก็จะแจ้งรัฐบาลรัฐบาลก็จะโอนเงินเหมือนกับโอนที่โอนโอนที่เราโอนเงินตามธนาคารอ่ะ พอเราไปพักปั๊บก็โอนเงินมาให้โรงแรมเข้าไปเลยไม่ใช่ให้โรงแรมไปตามเก็บกว่าจะได้เงินก็ไม่ได้นะครับมันทำก็ทำให้เหมือนกับบัตร เอ ที เอ็ม อ่ะหรือโอนเงิน พร้อมเพย์น่ะง่ายนิดเดียวเดี๋ยวนี้มันง่ายนะครับมันไม่ใช่มันยาก นะทำอะไรให้มันง่ายให้ให้เยอะๆหน่อยไม่ใช่ทำยุ่งยากมันต้องกรอกข้อมูลอย่างนั้นอย่างนี้ค้นหาโรงแรมที่จะไปพักอย่างนั้นอย่างนี้ มันเสียเวลาเวลาคิดอะไรไม่ง่ายๆมันทำไม่เป็นไงวะ คิดแต่เรื่องยากๆนะ เออยากแล้วก็ทำไม่ได้อีกต่างหากขนาดเรื่องง่ายยังทำไม่ได้เลยยังทำเรื่องยากได้ไงวะ นะ แล้วก็ใช้วิธีการป้องกันโควิดไปด้วยพาคนที่ไปเที่ยวไปพักโรงแรมไหนก็ให้โรงแรมเขาตรวจโควิดรีสอร์ทตรวจโควิดโฮมสเตย์เขาตรวจโควิด มึงไม่ใช่ไปรับเฉพาะโรงแรมชั้นหนึ่งชั้นมึงเอาแม่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทโฮมสเตย์อะไรเอาให้หมด นะไปเที่ยวแล้วก็ให้เขาไปพักตามสบายบางคนเขาชอบพักรีสอร์ทบางคนเขาชอบพักโฮมสเตย์ อ่าบางคนชอบไฮโซก็ไปพักโรงแรม อย่างดีนะบางคนเขาไม่ชอบไฮโซคนรวยแต่ไม่ชอบไฮโซเขาชอบติดดินเขาก็พักรีสอร์ท ตามในป่าเขาลำเนาไพรก็ว่ากันไปนะครับ อย่างเงี้ยมันถึงจะดีกว่านะง่ายนิดเดียวมันเห็นมันยากตรงไหนมันทำให้ยากไปหมดอ่ะ นะ เออประเทศไทยนี่มันก็แปลกเว้ยเฮ้ย ยิ่งมาเรื่องโควิดเนี่ยคนไทยนี่เขาเกลียดแม่งทั้งประเทศเลยนะจะบอกให้ อุตส่าห์อยู่บ้านกันมาสี่เดือนห้าเดือนเพื่อที่จะป้องกันโรคตัวนี้ไม่ให้มันเกิดแล้วมาเกิดเนี่ยโอ้โหมันเบื่อเลยอ่ะนะโคตรโคตรโคตรเบื่อนะ วันนี้ผมก็คุยมายี่สิบแปด สามสิบ ยี่สิบแปดนาทีกับสามสิบสองวินาทีแล้วนะครับ ก็เราคุยพอหอมปากหอมคอและอีกอย่างหนึ่งเราคุย อ่า ความคับข้องใจเราก็ต้องต้องนำมาคุยมาระบายนะครับเราไม่ได้ด่าใครนะครับแต่เราพูดทุกอย่างที่เราพูดนี่พูดเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดอีก เราป้องกันไม่ให้มันเกิดนะครับไม่ได้ด่าใครนะครับ แต่เราป้องกันให้คนมันเกิดจะมาอ้างว่าไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่เห็นไม่มีความรับผิดชอบเนี่ยไม่ยอมรับผิดชอบเนี่ยมันไม่ได้มันต้องมีต้องรู้ต้องเห็นต้องเกี่ยวและต้องรับผิดชอบนะอ่าสำหรับวันนี้ผมมิตรถาพาไปเที่ยวขอขอบคุณท่านผู้ชมอย่างยิ่งครับที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ